สวัสดีครับ พี่น้องปองกก พี่น้องปองปาย มื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็ดลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ โอ้ย อย่างนี้ข่าวว่าเราว่าเห็ดเผาะวะ
คือหนีจากไลฟ์สด
ฮะ
คือหนีจากไลฟ์สดล่ะ
บ่ เฮ็ดคลิปก่อนน่ะดอก
เด้
แม่น
โอ้ย ละอย่างหนีจากไลฟ์สด ผู้หนึ่งไลฟ์ถิ่มไว้อยู่ ผู้หนึ่งผมรู้สึกว่าถ่ายคลิปอยู่ เอาซั่น
โอ้ย
พอดีล่ะนี่
นี่เด้พี่น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะ ไลฟ์สดไว้ บ่สิมาถ่ายคลิปบัดนี้ โอ้ย ออกเลย มาแล้ว มาแล้ว
นี่คือพี่น้อง
อันนี้ของเสี่ยอ๊อก
ครับ
ของพ่อใหญ่อ้วนกับเสี่ยอ๊อก โลหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ
พี่โมบิล
พี่โมบิล
เนี่ย อันนี้คู่มีมี่
คู่มีมี่
จากพี่โมบิล
ครับ
ปลาแห้งข่อยบ่ได้เข้าตลาด ข่อยเลยบ่ได้มานำ ก็เลยว่ามาไลฟ์สดบอกพี่โมบิลนำนี่ซะเลย
พอดีอบเป็นตู้เย็นมีอยู่ในสำนักงาน
ฝากไว้คู่มีมี่นำ
เดี๋ยวโทรบอกแกมาเอา แม่นครับ
มื้อเช้า
นี่ โอ้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ
พี่โมบิล
พี่โมบิล ได้แล้วครับพี่น้อง
ฝากซื้อปลาย่อนแห้งมานำอยู่ แต่ว่าบ่ได้เข้าตลาด ลวงมาเลย
จ่มอยากกับมันพอนี่อ้วนอยู่ เห็นเจ้าไลฟ์สด โอ้ย จำได้รอดเราสิมาเนาะ เอ้ย บ่เกิน เดี๋ยวเราก็มาส่งขอนแก่นดอกกัน เรามีแผนมาส่งขอนแก่นอยู่ซั่นดอก
พอดีข่อยเฮ็ดคลิป ข่อยไลฟ์สด พี่โมบิล เพิ่นเห็น เพิ่นก็เลยทักหา
ครับ
ว่าคันเขาสำนักงานเอามาฝากพ่ออ้วนเสี่ยอ๊อก
นี่นี่
คู่มีมี่ซะเด้ ยังอยู่ 10 กว่าโล
ยังอยู่ 10 กว่าโล
บอกพี่น้องเลยเด้อ เหลืออยู่ 11 12 โลนี่ล่ะ
สั่งมาเด้อพี่น้อง นำท่าเราอยู่อั่น
เอามา 30 โล
กาก้าม ทำท่าเราอยู่โกสุมนี่
แต่ว่าเห็ดเผาะก็ล็อตสุดท้ายแล้วล่ะ คันเลยตอนนี้ไปก็สิแก่ได้บัดนี้
เออ
อันนี้มันกำลังพอดีกิน
แม่น
พอดีกำลังยำแซ่บ กำลังปอแปะปอแปะนะแต่ว่าก็เลยไปกว่านี้ใส่ดำเนี่ยบ่เป็นตากินบัดนี้
นี่พี่น้อง <laughs>
เริ่มสิแก่แล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังพอดี ผู้เฒ่าว่ากำลังแกงแซ่บ
แม่น
พ่ออ้วนนอนบ่ พ่ออ้วนเนาะ
ปวดเรากินต้มมาม่ากับเราวังใดนี่
เด้
แม่น
เอา บ่เป็นหยัง
เราว่าตอนแรกว่าถ่าเจ้าละ โอ้ย
มันสิเลิก
เรามาเดึกซั่นดอก ไว้แกงมื้ออื่นบ่ละพอเฮาดอก
ใส่ตู้เย็นไว้ตัว
เราว่าพอดีเอาหน่อไม้อยู่หลังอันกุฏิเราหม่องนอน หน่อไม้แหม
แกงหน่อไม้ใส่กับเห็ดเผาะนี่โอ้
เออ
ก็สุดยอดเลยเว้ย
โอ้ย อมลอมปานนั้นแล้ว พอดีเราอยู่ไปขออันยานางกับแม่ปี ขอยานาง
เสียไปฝากแม่ปีจักโลอยู่
โอ้ นี่
บ่ให้ซื้อดอก เสียไปฝากเพิ่น
เออ
แม่ปีเพิ่นกัด
ตอนแรกว่าเจ้าเดี๋ยวเบิ่งหมอลำก่อนนี่จังมา โอ้ย เรา
มันพอกระเทิน
มาดึกพุ้นบ่
เอาไปหาแซกกี้แล้วไปเบิ่งสถานที่แล้วมันหม่องจอดรถก็บ่ค่อยมี
เออ
เทิงอันสิได้มาพักผ่อนมื้ออื่นสิได้ไปอันเอาเห็ดไปส่งแต่เช้าก็เลยว่ามาพี่ดอกสนอง
โอ้ อยากไปอยู่ อยากไปเล่นกับแกอยู่
แซกกี้ก็บอกมันแล้วล่ะ ออกมาแล้ว อาจารย์ปอกแปกตัวอยู่หั่นตีกลองอาจารย์ปอกแปก
โอ้ ครูมีมีว่าจ้า ว่าซั่น
ฮะ
ครูมีมีตอบมาแล้ว
จ้า
จ้า เดี๋ยวมาเอากัน
เออ เอามาเอาเด้อ มีมีเด้อ
ครูมีมีนะครับพี่น้อง
อีหยังนี่ อ้ายจ้าร้อยเจียวบองมาขายก็ได้อยู่ แจ่วบองมาขายก็ได้อยู่ หมายถึงว่าเอาแจ่วบองมาขาย
แจ่วบองมาขาย เดี๋ยวให้เห็น
จั่งว่ากัน
แม่น
ตอนนี้เอาเห็ดเผาะซะก่อน
ตอนนี้เอาของตามฤดูกาลก่อน
เออ
ทำท่ามีเห็ด
แจ่วบองมัน
แจ่วบองเอาไว้ สั่งยามใดก็ได้ แม่น เอาไว้ยามบ่มีอันของป่าขึ้นพู้นแหละ เราจั่งสิไปเอามาพี่น้อง
เห็ดเผาะตอนนี้ก็พอดีกินอยู่ดอก คันเลยนี่ไปก็สิบ่อะไรปานใดแล้ว
แม่น โอ้ เห็นคลิปเจ้าเฮ็ดกินกับ
แม่น
ผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ โอ้ คักๆ
เห็ดละโงกเห็ดหยังก็กำลังมา
ครับ
คุณบุญนาค เพิ่นสิปิดวงมื้อใดจารย์ วันที่ 4 กรกฎา
โอ้ พู้นแหล้ว ปลายเดือน ต้นเดือนหน้าพี่น้อง ต้องรอติดตามทางเพจเพิ่นพู้นละ
ได้ยินว่าเด้
ครับ
ได้ยินวันที่ 4 ว่าซั่น ผู้ใด แม่น ผู้พิมพ์มามื้อนั้น ก่อนไลฟ์สดจังซี่ล่ะ เพิ่นพิมพ์มาบอกว่าวันที่ 4 กรกฎาคม น่าจะแม่น คือจังใดผมก็บ่ทันฮู้นำเพิ่น เอาตามเพิ่นว่า
ครับ
แต่ตอนนี้เอาเห็ดเผาะซะก่อนครับ
แม่น ตอนนี้เอาเห็ดเผาะก่อนพี่น้อง ผู้ใดอยากสั่งเพิ่มได้อีกเด้อ
เหลืออยู่ 10 กว่าโล เพื่อพี่น้องเพิ่นบ่แน่เด้ เพิ่นอาจสิซื้อฝากแม่พรผู้ใหญ่บ้านก็ได้เด้
แม่น
ฝากแม่สุภาพจังซี่
ครับ นี่ แม่สุภาพ อีแม่เรามักเห็ดเผาะน้ำเอาเจาะเราว่า
แม่น ซื้อฝากแม่สุภาพ ฝากแม่พร ฝากผู้ใหญ่บ้านได้เด้อนะครับ หรือว่าฝากทีมงานอยู่นี่ก็ได้ ผู้ใดยังอยู่แน่
ได้ทั้งอาจารย์แบมอยู่นี่ล่ะ
เด้อ
พ่ออ้วนเนี่ยอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ แบมแบมก็บ่ได้ไปไสเลย อยู่นี่เลย
แบมแบมก็อยู่นี่ล่ะ ทั้งพ่อใหญ่ทุนเนี่ย ซื้อฝากเราได้เด้อ บ้านสามหลัง
บ้านสามหลังก็มีคนอยู่อยู่
แม่น
เชื่อพี่น้อง
แม่ครัวแต๋ว
เออ แม่ครัวแต๋ว
พ่อใหญ่หัดมื้อนี่
เออ พ่อใหญ่หัดนั่นเด้
แม่น โอ้ย พ่อใหญ่หัดเราอยากคือหยังดุนตัว
หมายถึงว่า อยากเห็ดเผาะ คันมีคนซื้อฝากก็ดี
แม่นครับ
เออ คันบ่มีซื้อฝากก็เทื่อเพิ่นอยากซื้อไปกินเองก็ได้
ได้ สั่งได้
มื้ออื่นนี่เราสิไปส่งให้รถห้องเย็นอยู่ในขอนแก่นนี่ล่ะ วันจันทร์ มื้อนี้ ครับ วันอาทิตย์มันเขาเจ้าปิด มื้ออื่นยังสิไปส่ง สำหรับผู้สั่งไว้หลายคนอยู่ สิได้จดรายชื่อแล้วก็ไปส่งมื้ออื่นนี่ เห็ดเผาะ
ข่อยถามทางบ้านข่อย เราก็เจ้าสั่งหน่อยโพด
แต่
เออ
บ่เป็นหยังดอกเฮา แต่ว่าก็อยู่ทางบ้านก็จะเบิดแน่แล้วล่ะตอนนี้
แม่นครับ เริ่มอยากพี่น้อง
ลาแล้ว
มันสิเริ่ม
แต่ว่าเห็ดปวกกำลังมาแล้วนี่
เห็ดปวก
เห็ดปวกแพงหลาย สู้ราคาบ่ได้ บ่มีเงินซื้อ โลละ 600 พุ้นเนาะ
โอ้
บ่มีเงินซื้อ เห็ดไข่ก็มีอยู่ แต่ว่าก็แพงคือกัน
ครับ
มันเฮ็ดยาก มันบ่คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเฮ็ดง่ายเด้
เออ
เห็ดละโงกคือกัน เห็ดละโงกก็ต้องมาลวก มาล้าง มาขูดขา มาล้างอีก ยาก เห็ดละโงกก็ดี
แวบลงอีกแล้วลวกบาด
โอ้ย ครึ่งต่อครึ่งหมดแล้ว แต่เห็ดง่ายแม่นเห็ดเผาะนี่ล่ะง่ายที่สุดแล้ว
เห็ดเผาะนี่แม่นๆ ล้างเอา โอ้ย คิดฮอดผู้เฒ่าอยู่เฮือนเด้เนาะ
ล้างแล้วก็แพ็คเลย อ้าว สวัสดีพี่น้อง 100 กว่าท่านครับผม
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ
เดี๋ยวออกคนลูกเลย